สวัสดีครับ วันนี้หาจก Channel จะมาเสนอเมนูแกงปลาพรกกับใบนี่ชะพลู มาเริ่มกันเลยครับ ปอกไว้ครับ ปลาพรก หรือว่าปลาลิ้นหมาครับ แล้วแต่พื้นที่เขาเรียก หรือว่าปลาตาเดียว เรียกไม่เหมือนกันแต่ละที่ วัตถุดิบมี ปลาพรกครับ ปลาพรก นี่ไข่มัน เครื่องแกงกะทิ เคย ใบชะพลู น้ำเท น้ำเท อัณฑะครับ ใส่น้ำเทครับ ใส่น้ำเปล่าเพิ่มสักนิดครับ กวนครับ ให้มันแตกเตะ ใส่เครื่องแกงครับ ใส่เคยต่อไปเลยครับ แล้วก็กวนครับ พอเครื่องกับเคยละลายดีแล้วก็ใส่ปลาครับ ใส่ไข่มันก่อนเลย ปลาครก ปลาครก ตัวนี้ 2 โลกว่า แต่ว่าแบ่งแกงครับนี่ แกงส่วนหัวกับเครื่องใน กับเนื้อมันนิดนึง ใบชะพลูนี่เราจะซอยก่อนนะครับ เดือดกลักกลักกลัก ใส่กองร้อย ไป แกงปลาพรกใบชะพลู ยั่วยั่วครับ สวยดูละอยู่หลัง เราจะมาทำการชิมครับ ขอดูแกง ไข่มันครับ ไข่มัน เบาอิดร้อน พริกเบอร์เลย